สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ RK Thai Kitchen สำหรับคลิปนี้จะเป็นการนำเสนอวิธีทำแกงคั่วหอยแมลงภู่ใส่สับปะรดค่ะ ส่วนผสมและวิธีทำจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีหอยแมลงภู่นึ่ง สองร้อย กรัม สับปะรดหั่นเป็นชิ้นประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร สามร้อย กรัม น้ำมันพืช สอง ช้อนโต๊ะ พริกแกงคั่ว สอง ช้อนโต๊ะ น้ำกะทิ หนึ่ง ถ้วยตวง น้ำปลา สาม ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวง และใบมะกรูดฉีก หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวงค่ะ ขั้นตอนการทำ นำหม้อตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไป สอง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกแกงคั่ว สอง ช้อนโต๊ะ แล้วผัดจนกระทั่งพริกแกงส่งกลิ่นหอม จากนั้นเติมน้ำกะทิลงไปประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวง แล้วผัดต่อไปอีกจนกระทั่งกะทิแตกมันค่ะ จากนั้นให้เทกะทิที่เหลือทั้งหมดลงไป ตามด้วยสับปะรด ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ และน้ำมะขามเปียก แล้วคนให้ส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นให้ชิมรสชาติดู และสามารถเพิ่มเติมรสชาติได้ตามต้องการค่ะ สำหรับรสชาติของแกงคั่วสับปะรดนี้ จะมีรสเปรี้ยว หวาน เค็ม และมันค่ะ เมื่อปรุงรสจนได้เป็นที่พอใจแล้ว ต้มให้สับปะรดสุกประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ จากนั้นให้ใส่หอยแมลงภู่นึ่งลงไป ตามด้วยใบมะกรูดฉีก คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี และต้มต่อไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แกงคั่วหอยแมลงภู่ใส่สับปะรดของเรา ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย พร้อมตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ